ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องเอ่อ ของเอ่อเพศที่สามครับผมเนาะเพศที่สาม ที่เอ่อมีกระแสว่าพรรคก้าวไกลสร้างกฎหมายร่างกฎหมายขึ้นมาว่าจะปลดล็อกในรูปแบบของเพศที่สามให้มีศักยภาพที่โดดเด่นเท่าเทียม ประเภทที่ว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมครับผมเนาะแต่ในรูปแบบของผมเองผมก็ว่ามันไม่สมควรในรูปของที่จะปลดล็อกเนาะ เหตุผลคืออะไรเหตุผลคือในรูปแบบของที่จะปลดล็อกจริงๆก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมเนาะจะเปลี่ยนคำนำหน้า หรือว่าจะมีบุตรบุญธรรมหรือว่าจะมีในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของแปลงเพศถ้าแปลงเพศในรูปแบบของทอมหรือดี้ครับผมเนาะในรูปแบบของกระเทยเกย์ครับผมเนาะ หลักๆโดยรวมแล้วในรูปแบบของเพศที่สามนี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของที่เขาว่ามันมันเท่าเทียมหมดทุกประเภทเนาะครับผมเนาะมีทั้งเพศชายเพศหญิงในรูปแบบของตัวตนคนเดียวกันดังนั้นแล้วในรูปแบบที่เราจะมีศักยภาพในรูปแบบที่โดดเด่นจริงๆให้กับเขา มันก็ต้องมีในรูปแบบของการแปลงเพศ ถ้าดี้นี่มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะเป็นจะเป็นผู้ชายเลยก็ต้องตัวแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่ง หัวแต่งผมตั้งแต่เป็นนายเป็นนางสาวเป็นนายก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะครับผมเนาะต้องอายุเท่าไหร่ประมาณที่ว่าเป็นหลักเป็นฐานไม่ใช่ว่า จบการศึกษามาแล้วก็จะเป็นดี้เป็นทอมเลยมันไม่ได้ครับผมเนาะมันต้องมี กฎหมายที่ว่า มีเงินเก็บมีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็จะมีคู่ก็เปลี่ยนนามเป็น ข้างหน้าเป็นนางสาวหรือว่าเป็นนางนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นนายได้เนาะ และก็รูปแบบของเกย์กระเทยครับผมเนาะเพศที่สาม กลุ่มนี้ก็ถือจัดว่าเป็นเพศที่น่ากลัว กับภาวะสังคมครับผมนะเพศที่ว่า มันมันมันเป็นในรูปแบบของ สภาวะทางสังคมนี่มันก็เปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็มีศักยภาพที่ป้องกันไว้ในรูปของไม่ปลดล็อกปลดล็อก เราก็ให้ในรูปแบบของกี่ปี ยี่สิบห้าปีขึ้นไปเบญจเพสแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งก็ให้ในรูปแบบของเปลี่ยนคำนำหน้าเปลี่ยนคำนำหน้าแต่ต้องมีในรูปแบบของกฎเกณฑ์กติกาและก็รูปแบบคุณสมบัติยังไงบ้างครับผมเนาะ การที่จะแปลงเพศถ้าแปลงเพศแปลงเพศจริงๆถ้าคนที่ไม่แปลงเพศห้ามเปลี่ยนเสียงหรือทำเสียงหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆผิดกฎหมาย ครับผมเนาะแต่งตัวเป็นหญิงหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีเพศไม่มีคำนำหน้าต้องมีบัตรอย่างเดียวครับผมเนาะในดังนั้นในรูปแบบนี้ปลดล็อกครับผมเนาะมันจะเหยียดในรูปแบบนี้มันจะเหยียดเพศ เพศเดียวคือเพศชายแล้วก็เพศหญิงครับผมเนาะ สิ่งต่างๆนั่นคือรูปแบบนี้การเหยียดการเหยียดเพศครับผมเนาะ การเหยียดเพศเห็นมาบ่อยครับผมเนาะเห็นเห็นมาบ่อยการแย่งชิงพื้นที่ในรูปแบบของคนที่เป็นเพศที่สาม ที่จะมีศักยภาพที่ อยากแย่งชิงงานหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆเป็นเพดานของตัวเองเป็นสร้างสร้างสิ่งต่างๆเป็นของตัวเองดังนั้นแล้วเราจะหยุดในรูปแบบของเพศที่สามก็คือกฎหมายไม่ปลดล็อกครับผมเนาะแต่จะปลดล็อกจริงๆกฎหมายจริงๆไม่ปลดล็อกแต่ว่ารูปแบบของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ คำว่า เปลี่ยนแปลงเพศนี่ก็โอเคครับผมแปลงเพศแต่คนที่ไม่มีคุณสมบัติคือรูปแบบของยี่สิบห้าปีต่ำกว่านั้นคือผิดกฎหมายครับผมเนาะ ถ้าสูงกว่านั้นในรูปแบบนี้ไม่แปลงเพศในรูปแบบของไม่มีบัตรประชาชน ในรูปแบบของไม่มีคำนำหน้าหรือแปลงเป็นเพศอื่นในรูปแบบของ ผู้หญิงแต่งตัวหญิง นี่แต่งตัวชายประมาณนี้ครับผมยอมรับในรูปของของสังคมก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในรูปแบบของในประเทศและต่างประเทศครับกฎหมายก็ต้องมีครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมในคลิปนี้ครับผมเนาะในรูปแบบของการเหยียด เหยียดเพศครับผมเนาะในรูปแบบของเหยียดเพศที่เป็นเพศเดียวเป็นเพศเดียวครับผมเนาะเพศชายแล้วก็เพศหญิงครับผมเนาะโดนที่โดน เอ่อไม่ใช่เพศเดียวในรูปแบบของชายและหญิงเหยียดสัญชาติเหยียดเหยียดเพศครับผมเนาะเหยียดเพศเพศที่สามครับผมนะแต่ถ้ากลับกันในรูปแบบของเพศที่สามเหยียดเพศเดียวครับผมเนาะเพศหญิงเพศชายประมาณนี้ครับผมเนาะเหลื่อมล้ำกลางสังคมอ่าถ้าจะจัดในรูปแบบของทางสังคมจริงๆในรูปแบบของอ่าก็เป็นอีกรูปหนึ่งเนาะคนแก่คนพิการแล้วก็รูปแบบของเพศที่สามครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับผมเนาะคลิปนี้ก็สาระเนื้อหาอ่าสิ่งที่เห็นมาแล้วเสียแล้วก็สิ่งต่างๆที่ ต้องการพัฒนาหรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะก็ฝากพรรคก้าวไกลด้วยพิจารณาดีครับเนาะและท่านสวครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมเนาะบ่าวต้อครับผมเนาะเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเนาะคอมเมนต์ฝากติดตามด้วยครับผมเนาะสิ่งดีๆก็จะเอามาเล่าหรือว่ามา ถามเพื่อนพ้องพี่น้องชาวบ้านของเราและวิถีของเราครับผมเนาะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ